สวัสดีค่ะ ทุกๆคน มื้อนี้แม่บุญหลายฟืมทองพามาเบิ่งคุณยายเพิ่นถักฟืมจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ละฝีมือคุณยายจ้ะ ที่ได้ใส่อยู่นั่นน่ะ เคยเห็นบ่ค่ะ เบิ่งเบิ่งจ้ะ มื้อนี้แม่ซักฟืมจักรูปนี่จ้ะด่างนี่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดบ่จ้ะยาวเท่าไหร่จ้ะ
ร้อยสอง
ร้อยสองเซนโอ้ เบิ่งจ้ะ ถักมักย่างคล่องเลยค่ะ วับแวบวับแวบวับแวบ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเด้อจ้ะ คุณยายนี่แหละเป็นผู้เฮ็ดให้จ้ะ
ทำไมก็สั่งมาฉันได้ตาย
นั่นเห็นบ่ได้ยินบ่จ้ะสั่งมาเด้อค่ะ จ้ะ ฟันใหม่
บริการเต็มที่
สมัยโบราณก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนเด้อค่ะ ที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า